สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆชาวเกษตรหลังบ้านทุกคนครับ สำหรับนี้ก็เป็นวันเสาร์ วันหยุดพอดีฮะเพื่อน ผมก็ได้มาดูบ่อปลา ปรากฏว่ามันแบบ มีกลิ่นแรงมากนะครับนะฮะแล้วก็ปลาก็ไม่ขึ้นมาเลยครับตอนนี้นะฮะนี่เป็น ช่วงเช้าอยู่มั้งฮะ เมื่อคืนฝนก็ตกด้วยนะครับ ทีนี้พอผมมาดู บ่อพักน้ำ ตรงนี้ฮะที่ผมเลี้ยงปลาหางนกยูงปลาสอดใส่เนี่ย ถ้าดูจากสภาพนี่คือน้ำมันเน่าเสีย ครับ อย่างเงี้ย ตรงขอบนี่ก็เป็นตะไคร่น้ำแล้วก็มีพวก น่าจะเป็นลูกปลิงมั้งฮะถ้าอย่างนี้นะ มีหนอนนะ มันเน่าอะไม่ใช่ปลิงเป็นหนอนเลยครับ คิดเอาว่าหนอนแบบอยู่ได้ คือเสียละน้ำ หนักขนาดนี้เลย นะครับ ปลาก็ขึ้นมาตรงเนี้ยแสดงว่ามันไม่มีออกซิเจนนะ คือตั้งแต่เอาลงเอาปลาลงเนี่ยไม่เขาไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย นะฮะดูผักที่ผมเอามาปลูกเลยฮะ คือส่วนใหญ่ก็คือตาย นะครับผักส่วนใหญ่นะ ส่วนที่โตก็ดูแค่แกรนไปเลยนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำเสียบ่อยครั้งนะครับ เวลาเปลี่ยนน้ำก็ใช้ปริมาณมาก ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยฮะเพื่อนนะ ตัวนี้ระบบกรองนี่ก็ เสียนะครับ นะฮะ เป็นแบบว่าเน่าเสียไปเลยนะครับ ไม่สามารถใช้งานต่อได้นี่ต้องล้างครั้งใหญ่เลยฮะนี่ นะเป็นฟอง ไปเลยครับแล้วหอยเชอรี่ผมก็คงจะตายแล้วล่ะดูท่านะ เอาละเพื่อนนี่ก็คือ อีกประเด็นนะครับสำหรับที่ เราได้ออกแบบแล้วก็ทำไป ไม่รอด <laughs> ครับแต่ปลานี่ยังยังคงโตอยู่นะปลาดุกไม่ไม่เป็นไรนะ อ่าโอเคฮะเพื่อนผมต้องขอตัวไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละฮะเพื่อน นี่คือ สภาพบ่อบ่อพักนะ ตอนนี้ผมก็จะ เทนะ ปลาทั้งหมดเนี่ยไปใส่กระมังไว้ก่อนนะครับ เราก็เติมน้ำดีเข้าไปให้เขาอยู่แบบสบายเนาะ แต่ก่อนจะเอาปลาออกก็ต้องขนพวกนี้ออกให้หมดเนาะ นะฮะแล้วก็ล้างให้สะอาด นะครับ เอาละฮะเพื่อนหลังจากที่ผม เคลียร์ทุกอย่างลงมาหมดแล้วนะครับ อ่างนี่ก็จะมีไข่หอยเชอรี่เกาะอยู่นะ ถัดมาก็จะเป็น ปลาดุก ที่ผมเลี้ยงไว้เป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนได้ครับ มาดูว่าตัวขนาดไหนครับ เนี่ยฮะ เห็นชัดไหมฮะ มันเปิด นะฮะ ก็ตัวโตอยู่นะครับ แต่ผมคงไม่ได้ชั่งให้เพื่อนดูแล้วฮะ คือผม คงต้องจบโครงการเลี้ยงไว้เพียงเท่านี้นะ แต่จบโครงการเฉพาะ หลังบ้านตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปต่อโครงการ ที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะก็คือเป็นหลังบ้านเหมือนกันแต่อยู่ในสวนที่กว้างขึ้นนะฮะเพื่อนฮะ ก็เดี๋ยว ก็จะเดี๋ยวจะมี ภาพให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าสถานที่เป็นลักษณะยังไงนะฮะเพื่อนฮะ ก็เป็นสถานที่ตรงนี้แหละฮะที่เราจะเอาปลานะครับมาปล่อยไว้นะครับ ก็ สภาพก็จะเป็นยังเป็นอย่างนี้อยู่ผมยังไม่ได้พัฒนาหรือทำอะไรให้มัน <laughs> แบบดูสะอาดสะอ้านนะฮะเดี๋ยวก็คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับและต่อไปนะฮะเพื่อนโครงการเกษตรหลังบ้านของเรานะครับ ก็จะมีพื้นที่แห่งนี้นะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นพื้นที่ขนาด สามจุดห้า ไร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมก็ได้เดินทางมาถึง บ่อปลาที่ผมได้โม้ไว้นะที่บ้านเราครับดูจากสภาพเนี่ย มีแบบ ไอ้ตะไคร่น้ำไหม <laughs> อย่างนี้ขึ้นมาเต็มเลยแต่น้ำใสนะฮะสภาพน้ำคือใสนะครับ ตอนนี้จริงๆถ้ามีพวกปลานิลปลากินพืชเนี่ยมันจะไม่มีพวกนี้ แต่ละแต่ว่าปลาส่วนใหญ่นี่เป็นปลากินเนื้อแบบนี้ฮะ โน่นฮะนั่นเจ้าของชาแนล เกษตรหมวกฟางเขาไปแล้วครับ ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะครับพี่ชายผมเองนะครับ เจ้าของชาแนลนะครับ ฮะก็เป็นหนึ่งในเครือธุรกิจบ้านเราฮะ <laughs> ฟาร์มเกษตรหมวกฟางนะฮะตอนนี้เรากำลังปรับพื้นที่อยู่ นะครับวันนี้เกษตรหลังบ้าน <laughs> ก็จะเอาปลาฮะที่เราเลี้ยงหลังบ้านนะซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ <laughs> ต้องบอกงี้ฮะเอามาปล่อยนะครับเนี่ยและอีกอย่างนะฮะเดี๋ยวเกษตรหลังบ้านของเราในซีรีส์ต่อไปที่เราจะทำ อ่า สวนนะ สวนมะยงชิดนะฮะคงไม่หลังบ้านเท่าไหร่นะเป็นสวน แต่พื้นที่ก็ค่อนข้างแห้งแล้งครับก็จะมีในมิติของการปรับพื้นที่ครับมิติของสภาพพื้นที่นะมิติของการวางระบบน้ำ การใช้โซลาร์เซลล์นะครับรวมถึงแหล่งน้ำด้วยนะครับแหล่งน้ำเราค่อนข้างดีเพราะว่าอยู่ใกล้สระชลประทานเดี๋ยวคงแล้วคงต้องนำนำนำเสนอต่อไปฮะส่วนพื้นที่ตรงนี้ประมาณ สามจุดห้า ไร่นะฮะพื้นที่ที่บ้านของเราเองครับติดกับทุ่งนาสภาพก็คือน้ำไม่ท่วมนะฮะ ตรงนี้แล้วก็สระเนี่ยมีน้ำทั้งปีเป็นข้อดีนะฮะ อีกอย่างมีบ่อบาดาลอยู่ใกล้ๆตรงนี้สามารถสูบเปลี่ยนถ่ายน้ำได้ตลอดเวลานะครับทั้งปีเลย นะครับนี่เป็นเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะ <laughs> แต่ว่าก็ถึงเวลาที่ต้องเอาปลาที่เราเลี้ยงไว้นะฮะจากหลังบ้านนะฮะมาปล่อยที่นี่แล้วนะครับ โอเคฮะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตาม <laughs> กด subscribe ด้วยนะฮะให้กับ channel ของเรานะฮะเกษตรหลังบ้านนะฮะคงจะไม่หลังเท่าไหร่แล้วล่ะทีเนี้ย ครับรวมถึง channel ของเกษตรหมวกฟางด้วยครับเพื่อนๆเอาเราจะมาปล่อยปลากันฮะ มาฮะเจ้าของ channel เกษตรหมวกฟาง <laughs> เชิญหน่อย
เอาเลยไหม
เอาเลยฮะดูฮะวิธีการนะฮะ
ปล่อยอย่างเดียวครับ
ระวังครับน้ำนะน้ำนะต้นนี้อะไรไม่รู้เนี่ย ดูครับมันจะลงไปแล้วนะครับ ดูฮะ ก็ วิดีโอนี้ก็ คงจะลงอยู่ใน channel ของเกษตรหลังบ้านนะเกษตรหมวกฟางเขาไม่ได้ใช่แนวนี้ฮะเขาเป็นแนวฟาร์มเกษตรที่แบบ ค่อนข้างมีมิติที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับของเขา ผมขอลงไปดูใกล้ๆหน่อย เห็นไหมยังไงฮะ น้ำใสนะเพื่อนน้ำเนี่ยน้ำค่อนข้างใส ดูดู อ่านี่วิธีทำให้เขาลงไปครับให้เขาปรับสภาพนะครับ อุณหภูมิก็ มันเป็นไงน้ำแตกต่างกันไหม นิดหน่อย
นิดหน่อย
นะครับก็ปล่อยให้เขาปรับสภาพนิดนึงนะครับปลาก็จะได้ไม่น็อกน้ำนะครับ แต่ว่าวันนี้มันอากาศร้อนฮะมันร้อนพอๆกันหมด คง <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายครับผม
ครับแต่น้ำในนี้ค่อนข้างเย็นใช่ไหมเดี๋ยวปล่อยเข้าไปฮะปล่อยก็ออกเอง
ปลาดุกมันทนอยู่แล้ว
แต่ปลาดุกค่อนข้างทนนะครับอันนี้ลองแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยประมาณ ร้อยแปดสิบตัวไม่ถึงสองร้อยฮะเพื่อนฮะ เอาละเทเลยครับพี่ เทแล้วฮะประมาณสองร้อยตัวครับร้อยแปดสิบครับโอ้ตัวมันโตละ คงจะไปแล้วนะฮะเพื่อนโอ้นี่ ขุนซ่านนะบังเห็นไหมฮะเป็นเงาเงาเนาะ ตัวใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่เล็กๆนะเพื่อนโอ้โหมีแบบสไลด์ด้วยสไลด์ไปไหนแล้วเนี่ย ตกใจโดนปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันจะมีปลาช่อนกับชะโดนะ
มันจะมีปลาช่อนปลาชะโดในนี้ด้วยอาจจะมีศัตรูที่เขาไม่รู้จัก
แต่ แต่มัน
แต่ตัวมันเท่าๆกันเนาะ
มันกินปลาดุกไม่ได้หรอก
โอ้ปลาดุกมันตัวโตมันกินไม่ได้แล้วนะเพื่อนนี่มีตรงนี้หนึ่งตัวฮะ ทำไมเข้ามาอยู่นี่ล่ะลูกไปเลย ครับข้อเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเขาจะหากินเป็นหรือเปล่าเนี่ย เขาอยู่น้ำผืนใหญ่เนี่ยไม่มีอาหารให้ด้วยนะฮะ เขาคงจะต้องกินพวกตะไคร่น้ำนี้ไปก่อนนะฮะตรงนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามกด subscribe กับ channel ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ การขยายฟาร์มครั้งนี้ก็ ลองมาดูอีกแบบหนึ่งฮะเราไม่ทำหลังบ้านแล้วเรามาทำในฟาร์มเลย นะครับครั้งนี้เนาะฝากเพื่อนกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ